Oh, you're so funny.
สวัสดีครับ อยู่อันนี้ก็เราไม่ได้ไปตั้งแคมป์กันนะครับ แต่ว่าเรามีอย่างอื่นมาทดแทนเนาะ ผมก็ไปเจอของ item มานะ เป็นเนื้อสันในแล้วฮะ สันใน ทั้งเส้นเลยนะฮะ ผมเอามาเป็น brisket นะครับ ทั้งเส้นเลย เขาถูกหรือเปล่านะอันอันนี้ผมไม่รู้นะ คอมเมนต์กับผมด้วยนะ ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่า แต่ผมเห็นมันเขียนในในในเรียกถุงมานะฮะ ว่าเป็นเนื้อสันใน brisket อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนที่มันมีไขมันอะไรพวกนี้ผมจะไม่ trim ไม่อะไรเลยนะ เพราะผมจะมา smoke รมควันมันนะฮะ จะเป็น slow cook เป็นการทำอาหารแบบ slow cook นะฮะ โดยผมก็ไม่ได้เล่นมันมานานแล้วฮะ เป็นเตา smoke นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ให้ดู เตาที่ผมใช้ smoke หรือรมควันนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งที่ผมได้มานะฮะ ก็คือหาตั้งนานมากนะครับ เป็นไม้ hickory นะครับ เป็นไม้ชิปนะ ไม้ hickory เป็นไม้ชิป ผมจะเอา hickory มารมควันนะฮะ แต่ว่าบางคนเขาบอกว่าเป็นใช้เป็นไม้ลำไยได้อะไรได้ แต่ว่าอันนี้ผมลองดู ผมไปเจอฝรั่งเขาทำนะฮะ ปกติผมก็จะใช้พวกไม้ลำไย พวกชานอ้อยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ได้เป็น hickory มาจาก สั่งมาจากคงมาจากไหนไม่รู้อะเห็นเขาเขียนเป็นอันนี้เนาะ ผมก็ซื้อมานะครับ ก็ไม่แพงลองดูนะครับ มาถึงวัตถุดิบที่ผมจะใช้ rub เขาเรียกว่า rub นะฮะ ผมก็ไปจำเขามานะ ผมก็เรียกไม่ถูกคือการที่เราเอามาถูมาอะไรมันแต่ค่อนข้างต้องบอกเตา smoke ผมมันเล็กนะ ผมอาจจะหั่นครึ่งหรือไม่หั่นแต่ตอนนี้ชั่งใจอยู่ผมกะว่า คงตั้งเอียงๆเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยลักษณะเนื้อผมมันก็ใหญ่นะฮะ ก็คงผมกะจะตั้งเอียงๆ slow cook ไปเรื่อยๆ อันนี้อาจจะโปรเจกต์นี้ใช้เวลาประมาณหกถึงสิบชั่วโมงนะฮะ ก็มาดูกันว่าผมจะได้กินตอนกี่โมงนะฮะ ก็ส่วนที่ผมจะมา rub นะครับ อันนี้ผมก็ไปดูมาจากฝรั่งเขานะฮะ ก็เท่าที่ผมหาวัตถุดิบได้ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนผสมที่ผมทำไว้แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ รายละเอียดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description นะครับ ว่าผมใส่ไปเท่าไหร่บ้างอะไรเท่าไหร่บ้าง หลักๆแล้วที่ผมมีก็เป็นพวกไทม์นะฮะ อันนี้ใกล้หมดแล้วเนาะ ถ้าใครสงสารผมก็ส่งไว้ผมได้นะ แล้วก็อันนี้เป็นโรสแมรี่นะครับ ก็คือทุกอย่างจะใส่เป็นแห้งหมด คือไม่ใส่สดเลยนะครับ แล้วก็เป็นพาสลีย์นะครับ ผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดูใน description อีกทีนะครับ อันนี้พระเอกของผมเลยผมชอบมากเลยนะครับ cinnamon นะฮะ กลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์มากคือผมชอบที่สุดละ แล้วอันนี้จะเป็นรากผักชี อันนี้บางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่ แต่ผมมาชอบใส่เพราะว่ากลิ่นมันจะได้ความเป็นไทยๆมากนะครับ อันนี้คือผงกระเทียม อันนี้ผงกระเทียมที่ผสมเกลือแล้วนะ จริงๆแล้วเราแทบไม่ต้องใส่เกลือนั้นเลย ผมจะใส่ปิดท้ายสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นเกลือ แบบนี้นะ ใส่ตอนกินนะฮะ แล้วก็
ส่วนใหญ่หาซื้อได้ที่ไหนคะ
อันนี้ส่วนใหญ่ผมซื้อตามท็อปตามอะไรพวกนี้ แม็กแวลูท็อป แล้วก็อันนี้เป็นพริกปาปริก้านะฮะ ปาปริก้าเนี้ยคือมันเป็น smoke แบบเขาเรียกว่าไงเหมือนเขาคั่วมาแล้วอะไรมาเนี้ยครับ เป็นผงอันนี้กลิ่นจะแรงกว่า แต่ความเผ็ดคือมันไม่สู้พริกไทยอยู่แล้ว นะฮะอันสุดท้ายก็คือมันพริกไทย ผมชอบเอาเป็นพริกไทยดำกับพริกไทยขาวผสมกันเลยนะฮะ หลักๆเนี่ยผมได้ทำคร่าวๆไว้ประมาณนี้แล้ว นะฮะใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขาเรียกว่าหมัก ถ้าคนไทยเรียกว่าหมักอะครับ แต่ฝรั่งมันจะเป็นการรับการถูกันอะไรอย่างเงี้ย เรามาลองทำกันครับ ก็ผมลืมบอกไปฮะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กินกี่โมง เราก็เริ่มรับกันเลยครับ ลมแรงกันนะครับเนี่ย
Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me.
จริงๆอยาก โรยสูงๆนะ แต่ ว่าไม่น่าจะทำได้ครับ ตอนนี้
My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are.
เอาให้ครบทุกด้านเลย
Miss you so bad, won't you come back to me?
เนื้อ
I've got you in my head, you're all that I see.
แน่นซะด้วย
I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you. I'm thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still
ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนถุงมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ จนทั่วนะฮะ ทั่วชิ้นอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเอาขึ้นเตา แล้วเดี๋ยวเริ่มรมควันกันเลยนะครับ
there because
ก็ ก้อนใหญ่มากเลย คงต้องวางเอียงๆหรอมั้งเนี่ย เอียงๆหน่อยแหละ โอเค ก็ก่อนเดี๋ยวผมจะปิด เดี๋ยวผมจะใส่ไม้ฮอกเกอรี่เลยนะ ไม้ฮอกเกอรี่ที่ผมให้ดูตอนต้นนะครับ นี่ เป็นชิปนะ หอม โอ้โห ร้อน ร้อนนะครับ ถอดถุงมือ เดี๋ยวถุงมือละลายโดนนิ้วเราจะ เจ็บ ควันเริ่มมานะ ให้ควันเยอะๆแน่นๆเลยครับ ควันเริ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะปิดเตาแล้ว ควันเริ่มมาแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องปิดเตาแล้วนะครับ แล้วมาดูกัน อุณหภูมิมันจะเริ่มไต่ขึ้นไปนะ จริงๆ อุณหภูมิที่ผมต้องการนะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะครับ แต่ไม่รู้เตานี้จะทำถึงหรือเปล่า ปิดฝานิดนึง ให้มันควันมันอบๆหน่อย เรามาดูกันว่าเตาจะทำถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือเปล่านะครับ จริงๆผมอยากได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้องมาดูกัน
I'm thinking of you, thinking of you. I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late. Now it's too late. I'm out of time, but I'm still.
ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ลมควันมาแล้วมันสามชั่วโมง ก็คือผมมองครึ่งทางครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดว่าเรารอไม่ได้กินแน่ ตอนแรกผมใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบนะ ตอนนี้ผมขึ้นอุณหภูมิเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับ สองร้อยยี่สิบ ผมจะทำอย่างเงี้ยประมาณชั่วโมงครึ่งอะครับ แล้วผมจะกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมเพิ่งเติมไม้ฮอกเกอรี่ไปนะ ควันกำลังฉุยเลยเห็นไหม ควันกำลังขโมงเลยนะฮะ ต้องบอกว่าควันขโมงมากตอนนี้ ก็อีกสักชั่วโมงกว่าๆแล้วเรามาเจออีกทีแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะได้ดูว่าเป็นไง ได้กินหรือเปล่า แต่ตอนนี้รสกำลังดีนะครับ ผมเปิดให้ดูสักรอบแล้วกันนะฮะ ร้อนมากนะตะขอมัน ดูสีสัน ก็สังเกตนะครับ จะมีชั้นไขมันอยู่ตรงนี้เยอะนะครับ ผมก็จะเอาชั้นไขมัน เดี๋ยวผมจะเอาชั้นไขมันลงนะ ให้มันได้อุณหภูมิมันนะครับ ตรงนี้จะหด ต้องหดลงไปนะก็เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อขึ้นห่อฟอยล์เลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วถ้าเกิดว่ารออีกหน่อยไม่ได้กินแน่เลยครับ น่าจะมืดก่อน แล้วเดี๋ยวเอาขึ้นฟอยล์เลย ก็คือเดี๋ยวผมจะก่อไฟให้เต็มเลยนะฮะ แล้วเราก็จะไม่ไม่ต้อง smoke นะครับ เพราะว่าเรา smoke ไปผ่านการ smoke มาสามชั่วโมงเต็มๆนะครับ ก็ระหว่างรอเนื้อมัน cool down นะครับ ก็คือผมเอาห่อฟอยล์ไว้นะ รอจนกว่ามันจะเย็นเลยนะ เราก็มากินกันอีกทีครับ ก็ผมก็สั่งเป็น กุ้งกับแซลมอนดองซีอิ๊วนะครับ มากิน มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีสาหร่าย อันนี้มานั่งกินนะครับ มีข้าวกินรองท้องรอก่อน ระหว่างรอเนื้อนะครับ รอนานมากตั้งแต่บ่ายโมง มากินกันครับ
ตอนนี้ ห้าโมงสี่สิบ
ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแล้วนะฮะ เราจะกินแบบที่เราดูเขามานะ
ใหญ่ไป
ต้องคำใหญ่ๆคำใหญ่คำโตอะ
Out of my mind, how could I be so blind? How could I not see? Awake on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal.
อืม
I must have been wrong.
อืม
'Cause your love is strong for him.
อืม อร่อยนะ
Why would it not be?
ประทับใจ ลองกุ้งมั่ง
He's always there for you.
หวานไหม
I keep living alone. We're so far from home. Free, but ready to bleed from this all.
<coughs>
Hard to be standing on your own. Hard to be standing on your own.
อืม
You knocked me down, swept my feet off the ground,
อร่อยนะ สิบคะแนนนี้ผมให้แปดเลยนะเนี่ย อร่อยมาก กินนะครับ มา
Hard to resist, got me looking like
ชื่อว่า
ร้าน ชื่อ
this, like no one before.
หยังแซ่บ
'Cause I must be strong, 'cause this might go on for long.
Guess I was wrong, and he's always there for you.
ถ้าเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งนะ จะดีกว่านี้นะ
I keep living alone. Way so far from home. Free, but ready to flee from this all. Hard to be standing on your own. Hard to be standing on your own. Left on the floor, looking up, wanting more. This is so unreal.
มันฉ่ำๆนี่นะ
Mind, how could I be so blind? How could I
อืม อืม สมการรอคอยครับ
'Cause your love is strong for
ถ้าใครไปทำเมนูนี้ที่แคมป์ก็ มาถึงไม่ต้องกางเต็นท์นะครับ ก่อไฟก่อน ก่อไฟเลยฮะ แล้วก็ จัดการเลย เริ่ม รับเลยฮะ รับเสร็จแล้วก็ จัดไปเลยฮะ ยาวๆ อืม ขอกินหน่อยละกัน อืม มันคือเสน่ห์ของการตั้งแคมป์นะฮะ ทำกับข้าวไป ชิมไป ดื่มด่ำบรรยากาศไป ผมก็ชอบมากนะ
ตอนนี้กี่โมง
หกโมงทุ่มนะ เพิ่งได้กินนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
นุ่มฮะ นุ่ม แต่ตรงที่เป็นมันก็ต้องบอกว่า จริงๆควรจะขึ้นไฟอีกรอบนะฮะ เพื่อให้มันมันรัดตัวกว่านี้ แต่ว่า ผมไม่ไหวแล้ว ผมหิว อืม
อีกสักชิ้นสิ
อืม มีปัญหา ชิ้นโตๆเลย อืม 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 ก็วันนี้ก็จากกันไปนะครับ กับเมนู เนื้อ Brisket ลมควันนะครับ ก็ส่วนส่วนผสมที่ผมจะลงไว้ให้ เดี๋ยวผมลงไว้ใน description นะครับ ผิดพลาดตรงไหนอะไรไงผมก็ขอโทษด้วย เพราะว่าที่ผมทำออกมาผมก็หวังให้ได้ประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วก็ผมก็จะเอาตรงเนี้ยไปเซียในกระทะนะฮะ แล้วก็ไปกินกับแซนด์วิชตอนเช้านะครับ เป็นเมนูที่ผมชอบกินมาก แล้วก็ก่อนจากไปนี่ก็ผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ กด Subscribe ผมด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Glory. How did I get so dizzy? Thinking of you, I don't usually get like this. It's something about you I miss. Could it be we never had that kiss?